बुद्धं शरणं गच्छामि।
เดือน 8แรม 1 ค่ำตามพุทธพจน์ ซึ่งจารจด กล่าว เข้าพรรษา สงฆ์หยุดจรสอนเหล่าชาวประชา พระศาสดาตั้งกฎไว้จดจำ อุปสมบทบุตรหลานสืบสานศาสตร์ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ทรงเลิศล้ำ อานิสงส์ผลบุญ เนื่องหนุนนำ พบทานธรรมนอบน้อมตอบแทนคุณชนถวายเทียนพรรษา ผ้าน้ำฝน ชนถวายเทียนพรรษาผ้าน้ำฝนจำพรรษาอาราม3 เดือนพัก สงฆ์พำนักภาคเพียร เรียนศึกษา ธรรมวินัย ปริยัติวิปัสสนา สัมปทาปรมะละปล่อยวาง ธรรมจารีสุขขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมนำความสุขมาให้ ขอเจริญในธรรมแด่คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมเข้าพรรษา นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันแรม1 ค่ำเดือน 8นะครับ ตามพระวินัยก็ ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ พระภิกษุสงฆ์จะต้องปวารณา เข้าพรรษานะครับคุณผู้ชมครับก็ขอนอบน้อมกายวาจาใจนะครับ ในช่วง3 เดือนนี้ ให้ทุกท่านนะครับ ได้อยู่ในศีลในธรรมนะครับแล้วก็มีความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรม
ประวัติวันเข้าพรรษา ในต้นๆของพุทธกาลก็มีเรื่องเล่าว่ามีพระธุดงค์ นะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับมีพระธุดงค์ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำนวนหนึ่งนะครับได้เดินทางรอนแรมนะครับตามแว่นแฟ้นต่างๆนะครับในขณะที่เดินทางต้องเหยียบย่ำเข้ากล้าในนาหรือพืชผลทางด้านการเกษตรของชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับแล้วชาวบ้านเหล่านี้ก็บ่นแล้วก็พูดขึ้นว่าช่างไม่รู้จักอะไรเอาเสียเลยเมื่อความทราบไปถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระพุทธองค์ก็เลยออกข้อบัญญัติขึ้นมา ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเริ่มจากแรม1 ค่ำเดือน 8นะครับพระภิกษุสงฆ์ ต้องภาวนาประจำ พรรษาอยู่กับวัดวารามนะครับห้ามเดินทางรอนแรมไปในสถานที่อื่นนะครับประกอบกับพวกลัทธินอกศาสนาพวกอาเจลกะนะครับดูหมิ่นดูแคลนต่อพระพุทธองค์นะครับว่าช่างไม่รู้จักอะไรเอาเสียเลยแม้แต่นกแม้แต่สัตว์แม้แต่หนู ยังรู้จักทำรูทำรังอยู่กับที่ในช่วงเข้าพรรษา3 เดือนนะครับช่วงฤดูฝนวันเข้าพรรษานะครับญาติโยมพุทธบริษัทหรือพุทธศาสนิกชนก็ได้นำข้าวตอกนะครับซึ่งมาจากข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะครับแล้วเอามาคั่ว
ในส่วนของกิจกรรม
ก็เป็นข้าวตอกนำมาถวายพระคุณเจ้าที่วัดนะครับด้วยเหตุผลข้าวตอกเหล่านี้เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปสามารถที่จะเก็บไว้ได้ทานได้นานๆนะครับสามารถนำไปแปรรูปแล้วเก็บไว้ทานได้นานๆเพราะว่าในช่วงฤดูหน้าฝนฤดูเข้าพรรษา3 เดือนก็ตรงกับฤดูหน้าฝนพอดีพระภิกษุสงฆ์ก็คงจะบิณฑบาตลำบากอาหารการฉันก็ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นจะต้องเอาข้าวตอกมาแปรรูปทำเป็นอาหารฉันไปนะครับเพื่อจะได้มีกำลังพละกำลังในการปฏิบัติกิจของสงฆ์นะครับไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมายังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสุขโขปุญญสาอุจโยสุขโขปุญญสาอุจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้อย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่ง ก็ ช่วยกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ